สวัสดียามเย็นครับทุกคน อยู่บนถนน 304 นะครับ มุ่งหน้ากบินทร์บุรีนะครับ ก่อนหน้านั้นแสดงว่าต้องผ่านอำเภอนาดีก่อนนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีเช่นเดียวกันครับ เป็นคลิปที่เริ่มต้นจากอุทยานแห่งชาติทับลานนะครับ ตรงที่ที่ทำการนะครับ ซึ่งก็หมายความว่าที่ทำการอยู่ตรงข้ามกับปั๊ม PTT นะครับ แล้วก็รีสอร์ทเวโรนาทับลานนะครับ The Verona at ทับลานนะครับ ไม่ใช่สปอนนะครับ แต่ว่าเล่าชื่อเต็มเฉยๆนะครับ ว่าเขาชื่อแบบนี้นะครับ เรากำลังมุ่งหน้าไปที่อุโมงค์ทางลอดนะครับ อุโมงค์ทางรถลอดนะครับ แต่ว่าเป็นทางสัตว์ข้ามนะครับผม ปกติคลิปก่อนๆจะเป็นคลิปที่มุ่งหน้ามาทางนี้นะครับ ก็แสดงว่าลอดอุโมงค์ทับลานมาทางนี้นะครับ แต่ครั้งนี้เราจะวิ่งสวนกลับไปนะครับ เราจะวิ่งลอดไปทางโน้นนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ 5-6 นาที ก็คงไม่มีอะไรที่จะเล่านะครับเพราะก็เล่ามาบ่อยแล้วนะครับ เป็นอุโมงค์นะครับทางลอด สำหรับรถนะครับที่เป็นถนน 304 นะครับ มี 2 ช่องทางนะครับ ช่องทางละ 2 เลนนะครับ ผมก็คือไปกับไปแล้วก็กลับนะครับ คนละฝั่ง คนละอุโมงค์คนละรูนะครับพูดตรงๆนะครับ ถนนไปยังไงอุโมงค์ก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ข้างหน้าครับ ไม่ได้วิ่งสวนกันในอุโมงค์นะครับ อยู่คนละช่องทางนะครับ ช่องทางละ2เลนนะครับ นี่แหละครับ ข้างหน้าเราก็จะลอดอุโมงค์ไป ส่วนสัตว์ป่าขึ้นข้างบนครับ ไม่ได้มาเกี่ยวกับข้างล่างนะครับ เพราะว่าสร้างไว้เป็นเนินข้ามไปข้างบนเลยครับ ระหว่างอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่และอุทยานแห่งชาติทับลานนะครับ ซึ่งเป็นผืนป่า ดงพญาเย็นนะครับด้วยกันนะครับ เป็นจุดร่วมของ 5 อุทยานแห่งชาตินะครับ ในนามของผืนป่า ดงพญาเย็นครับ มรดกโลกครับ นี่แหละครับอุโมงค์ที่ 1 อุโมงค์ที่ 2 นะครับ ทะลุออกมาแล้วนะครับ ปกติเราจะถ่ายจากฝั่งโน้นทะลุเข้ามาทางพุ่งเข้ามาในแล้วทะลุออกไปทางด้านหลังนะครับ แต่คราวนี้เราพุ่งไปข้างหน้าเลยครับ แต่ก่อนตรงนี้นะครับเป็นจุดยุทธศาสตร์ <laughs> สำหรับความน่ากลัวนะครับ ผู้คนที่อยู่ทางทับลานบุพรามทางนี้นะครับ สมมติว่ามาจาก บ้านโคกทุ่งโพทางโน้นนะครับกบินบุรีนะครับ ถ้าหลังจากตะวันตกแล้วนะครับ ก็จะเป็น2เลนสวนครับโอ้โห มีเรื่องเล่ามากมายเลยนะครับ ระหว่างทาง2เลนสวนนี้ นึกภาพถนนตรงนี้แต่เป็น2เลนสวนและ2ข้างทางเป็นป่าครับ ป่าอุทยานแห่งชาตินะครับ มีทั้งสิงสาราสัตว์และ สิ่งลี้ลับเร้นลับนะครับ ก็มีเรื่องเล่าต่างๆ นานานะครับ ก็ไม่ทราบว่าไหนเป็นความจริงหรือเป็นความที่เป็นเรื่องเล่านะครับ บางทีก็เล่าสนุกสนานก็มีนะครับ แต่ตอนนี้ไม่เหลือเขาแล้วครับ ทางที่ว่านั้นอยู่ข้างล่างนะครับริมแม่น้ำนะครับริมลำน้ำ ตรงนี้เรายกระดับเป็นทางขึ้นมาเพื่อให้ถนนวิ่งตรงนะครับ ไม่ต้องขึ้นขึ้นลงลงแล้วนะครับเดิมทีตรงนี้จะเป็นขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ตอนนี้พุ่งตรงไปเลยตั้งเสาขึ้นมาเพื่อให้พื้นขนานราบไปทั้งหมดนะครับ จุดสิ้นสุดก็จะเป็นนั่นนะครับร้านอาหารครัวแม่จำปีนะครับเป็นชุมชนเล็กๆตรงนี้นะครับ ทางด้านซ้ายมือ นี่ครับเลี้ยวรถคดเคี้ยวแบบนี้แต่เป็นสองเลนท่ามกลางป่าใหญ่ป่าเขานะครับสมัยนั้นนะครับเกือบ10 ปีที่แล้ว มีเรื่องเล่ามากมายเลยใครขี่มอเตอร์ไซค์มา <laughs> ช่วงกลางคืนมาคนเดียวหรือมาหลายคนก็ตามแต่นะครับ ค่อนข้างน่ากลัว ถึงรถใหญ่รถเก๋งก็ตามทีนะครับถึงแม้จะวิ่งสวนกันก็ตามทีสองเลนนะครับแต่ว่า หลอนๆอยู่เหมือนกันนะครับยังจำบรรยากาศนั้นได้อยู่ เป็นอดีตไปแล้วครับเล่าสู่กันฟังครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามทั้งคนเก่าคนใหม่ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ รายงานจากอุโมงค์ทางลอดทับลานนะครับ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่และทับลานมรดกโลกครับ